สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel นะครับผมมื้อนี้กสิมาเปิดราคาควายครับผม มื้อนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนชาดนะครับตำบล นาด่านอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับผมอยู่คอกของแม่โฟมกับพ่อหวาดคือเก่านะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมควายงามราคาถูกดีนะครับผม สวัสดีครับผมแม่โฟมครับ
จ้าสวัสดีจ้า
มาเปิดราคาควายครับผม
จ้า
แม่นี่ซื้อว่าจังไหนครับ
แม่กฐิน
แม่กฐินนะครับผม
จ้า
แม่กฐินเป็นเชื้อสายแม่งไหนครับ
สายบ้านๆนี่ล่ะ
เป็นควายบ้านๆนะครับ
แต่มันให้ลูกดี
ควายบ้านๆให้ลูกดีนะครับผมเบื้องหน้าตาครับหน้าเขา เขาอุ้มบาทบ่ครับแม่ครับ
เขาเขาเขาขั้นซ่อนเขาเอิ้น
แม่นบ่พ่อ ตัวขั้นซ้อนบ่ครับ
ขั้นซ่อน
นี่แหละขั้นซ่อนนั่นน่ะนั่นน่ะ
อืม ครับ หน้าเขานะครับผมหน้าตาก็สวยงามนะครับผมมีอ่องข้อสองอ่องครับ
จ้า
ตาแต้มแก้มจำครับผม
ยากอย่างนี้
เดี๋ยวเบิ่งรอบๆตัวนะครับ
เขาหนีจากแม่ที่ดีที่นี่
ไปให้นะ
ความสูงหลายบันไดนี่ครับแม่กฐินนะครับ
ร้อยสามสิบหก
หนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวลูกอาจจะเบิ่งเบิ่ง
แม่กฐินหนึ่งร้อยสามสิบหก
จ้าจ้าเบิ่งเบิ่งจะตื่นลูก ตื่นแล้วเพิ่นตื่นกล้อง เดี๋ยวลูกค่ะ
ด้านหลังครับ
มันให้ลูกดี
ให้ลูกดีนะครับแม่
จ้าลูกมันโอ้ยตื่นตัวทับอยู่ในท้องทับบักยกมงคลไว้เนี่ย
อ่าตอนนี้สถานะท้องนะครับทับ
ท้อง
ไปไปแปดลูกมัน
หยกมงคลนะครับ จักเดือนแล้วครับทับ
ผ่านรอบแล้วผ่านรอบแล้ว
ผ่านรอบ
จ้า
ผ่านสามเดือนแล้วสามเดือนเขาแล้วนะ
สามเดือนแล้วนะครับ อืมมีใบเรียบร้อย
เรียบร้อยครับมีใบเอา
ใบเรียบร้อย
มีใบนะครับ
ใบก็บอกมาสู้ใบบักยกมงคลหมดละ
ครับผม
ใบก็มีเรียบร้อย
นี่ลูกมันน่ะเบิ้งเบิ้งเอาบาท
ครับ ขวัญก็มีนะครับ แม่ แม่กฐินนะครับ
กระแตน้อยกระแตน้อย
นี่ป่ะครับลูก
เดือนละลูก
นี่แหละลูกเพื่อนน่ะ
น้องกระแตนะครับโอ้ลูกงามเลยผมใหญ่สูงเกือบซ้ำแม่หรอ
อ่า อ่า
อายุเท่าไหร่แล้วครับลูกนี่ครับ
เจ็ดเดือน
ลูกเจ็ดเดือนนะครับ เจ็ดเดือนนี่สูงเท่าไหร่พอได้วัดบ่ครับ
บ่บ่บ่ได้วัด
ว่าประมาณร้อยสิบประมาณร้อยสิบกว่านี่แหละสิบแปดสิบเก้านี่แหละ
ประมาณร้อย ประมาณร้อยสิบแปดสิบเก้านะครับ
เพราะว่ามันถ้าญาติบักเก้าเจริญเนี่ย
อันนี้ว่าทายาทเก้านะครับ
จ้า
แม่นแต่วันบ่มีใบหรอกว่าใบเขากินแล้วกัน
มิ โห บ่มีใบนะครับ
จ้าถ้าญาติเก้าเจริญ
เพิ่นว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่าทายาทเก่านะครับ เบิ่งเบิ่งทายาทเก่านะครับ
ขามันกับ
อ่า
ดากมันน่ะได้หมด
ครับ
หน้าตาก็ได้
น้องกระแตครับ บายได้บ่นี่
ได้หูขึ้นหลัง
บายได้
หูวะ นี่ละ จะเฝ้ากิน <laughs>
เบิ่งดาบเบิ่งหางลูก
ครับเบื้องหางครับ จากตำราหลายๆตำราบอกมานะครับผมคันควายสีเลี้ยงง่ายนะครับรูปหางมันสีสีกันโลดนะครับ แม่กระถินกับน้องกระแต นะครับ
จ้า
โอ้หางกระเง่าลามดีนะครับ
เนี่ยก็ง่าย
ว่าราคาไปหลายเป็นไดครับ
เปิดไว้สิบสองต่อรองในเบิดมือ
เปิดไว้สิบสองหมื่นนะครับ
จ้า
สิบสองหมื่นต่อรองได้เบิดมือนะครับ ควายหูดีเนาะครับแม่เนาะ
ครับเพราะว่ามันทับตัวดี
โอ้
ครับ
ไว้พร้อมนะอยู่ในท้อง
ในท้องเลือด
คน
ทับยกมงคล
ดีนะครับ ยกมงคลนะครับ
ผ่านรอบแล้วสามเดือนแล้วสามเดือนเขาแล้ว
ผ่านรอบมีใบนะครับเออเออ น้ำปักตีน
น้ำเนี่ย
น้ำหยอบ
ครับ
เดี๋ยวมึงลูกคนนี้ให้กูไปตีค่ะ
ครับ ลูกเป็น ร่างเป็นแต่สร้างนะครับ
อืมเดี๋ยวมึงเนี่ยท่าทาง
ครับ ไปแม่ที่สองครับผม
ไปพุ่นเลย นั่งเด็ก
นั่งบัวนั่งบัวพันธุ์เนี่ย
นางบัวผัน
แม่บัวพันธุ์นะ
แม่บัวผันนะครับ
จ้า ท้องได้หาท้องได้หาเดือน
แม่บัวผันสูงเท่าไหร่นี่แม่
ฮะ
คือส่งถ่วมหัว
สี่สิบสี่
สูงร้อยสี่สิบสี่
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ
จ้า
แม่บัวผัน
เบิ้งละเบิ้ง
พูดลูกกล้วยอยู่เนี่ย ใส่ไรเบิด
เป็นเสื้อสายมาจากไหนนี่แม่
มันบ้านแต่ว่ามันบ่รู้ว่ามันบ้านหรือบ่บ้านแต่ว่าไปซื้อจาก อันให้บ้านมา
เขาว่ามันสิไปทางโมลา
ควายบ้านๆนะครับผมไปทางมูลา
ไปทางขอดโมลา
ครับ สอนมูลานะครับ อัตลักษณ์องค์อ่าอุดมทัศนีนะครับนี่ครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
เต็มเต็มครับ
อ่องข้อนะครับชัดเจน
ยืนลูกยืน
เบื้องเอิกครับ ตาสวยงามครับ อ่าเมื่อกี้แม่กระถินท่องเที่ยวใดครับ
ท้องที่ท้องที่สองค่ะนะ
ในท้องนะครับ
จ้าท้องที่สอง
อ๋อท้องที่สอง
จ้า
แม่นี่นะครับ
แม่นี่ประมาณลูกสามค่าท้องนี่แหละ
ประมาณลูกที่สามข้าท้องอันนี้บ่มีลูกเฮี้ยงเนาะครับ
มันไม่ลูกเพียงแต่ว่าอยู่ในท้องทับไว้แล้วหกเดือน
อ๋อ อยู่ในท้อง
ทับปักโชค
หกเดือน
จ้าทับโชค
ทับบักโชค
จ้าไว้บนบ้านแล้วเขาทับโชคแต่มันตัวใหญ่
อ๋อโชคนะครับโชคควายบ้านแต่ตัวใหญ่นะครับผม ความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ เล็บดีเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับเล็บดี ครับเบื้องด้านหลังด้านท้ายนะครับ
ก็ใครอยู่
แม่บัวผัน ว่าราคาไปหลายบันไดครับแม่
สิบหนึ่งเดี๋ยวละ
สิบ
สิบหนึ่งต่อรองเลยเบิดมือคือเก่า
สิบหนึ่ง
แสนหนึ่งน่ะ
แสนหนึ่งนะครับต่อรองได้นะครับอ่าเราตัวใหญ่นะครับ เราตัวใหญ่นี้ทองพร้อมนะครับไม่ม่านพร้อม
ไม่กินมา
อ่าร้อยเอ็ด
หนึ่งแสนบาทต่อรองได้นะครับผม
ของลูกสาวตัวหนึ่ง
มีอีกนะครับ
จ้ามีอีก
มันสิใหญ่กว่าตัวที่ไปร้อยเอ็ดอยู่แต่ว่ามันหันเขาก็จากน้อย
มีอีกนะครับ เรื่องอย่างบ่เมื่อกี้ <laughs> ถามไปก็ลืมไปครับผมก็ได้ <laughs> แม่นี่คือขาตูยูเป็นตาฮักดีครับนี่ แม่อย่างครับนี่
อันนี้แม่คุณ
แม่คูณ
จ้า
นะครับแม่คูณเป็นเสื้อสายมั่งไหนครับ
เสื้อสายกาบ้านๆหันละ
ควายบ้านๆความสูงครับ
ความสูงนี่ประมาณร้อยเท่าไหร่
ขายไปแปดกว่าหนึ่งนี้
ร้อยสามสิบกว่านี่ละ
สิอยู่ประมาณร้อยสามสิบนะครับ
สามสิบกว่านี่ละเพราะว่ามัน
ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบ
กล้วยแม่นางกล้วยสาวอยู่
ครับ
ยังบ่ได้ทับหนีท้องว่างอยู่
แล้ว ท้องว่างไหมครับนี่
จ้าท้องว่างอยู่
ท้องว่างนะครับแม่คูณ
ผู้เฒ่าเลี้ยงลูก
แม่คูณท้องว่าง
เออมันท้องว่าง
เราเราเคยมีลูกไหมครับเราขอลูก
บอบอบอ
บ่ทันได้มีลูกจักเทื่อ
จ้าหัวก็ขึ้น
อืม
บ่ได้ทับแต่เตี้ยเตี้ย
ครับผม มึงน่ะนะครับเออไงขาเราคือสันตัวยูเป็นตาฮักดีฮะ
เออ เราบ่สูงดอกเราขาสั่นขาเตี้ย
ครับ
นู่นสั่งกับมาน้องบัวเลยเหรอน้องบัวกัน
ครับแข้งขานะครับ สันได้นะครับไปใส่พอพันธุ์สูงๆนะครับสถานะท้องว่างนะครับ แบ่งปันผู้ใดอยากได้พองามๆนะครับไปเลือกความสูงใส่ แข้งขาเราได้มีนะครับ กกหางไงครับผม ครับ
ผู้กล้วยอยู่เนี่ยบ่มีนั่น
กกหางไงนะครับ
บ่เหลียว พอก็ย่างเขาเขตของ
อืม
สุวรรณซื่อๆ
อ่าง
กบหางหางใหญ่ดี
อ่างใหญ่ดีนะครับ
ไปสิไปทับพอพันธุ์ก็ได้ดีกว่านี้
ครับ
แห้งแล้วเด้อเหรอพอตู่ที่เขาสิขาย
ว่าราคาไปหลายมันได้แม่
แปดสิบตัวนี้นะ
แปดสิบ
จ้าต่อได้คือเก่า
แปด
ห้องไว้แปดสิบ
แปดหมื่นนะครับ แปดหมื่นต่อรองได้อีกนะครับ เราเป็นตาหัก
ออกแค่ครับออกเดือนนี้เราเบิ่งซ่องเลย
เราเป็นตาหักครับ <laughs> เราเห็นอูอยู่ ดูเล็บนะครับ
ดาบมันจะเพิงดีกล้วยตัวนี้นะ
เออกระน้ำเพิงแหละแต่ว่าตัวเอี้ยอีน้ำเพิงอีกนะมันตัวเอามาก่อนอีน้ำเพิงอีกตัวนึงเรียกมันคล้ายๆกันวัตถุยางเลยล่ะ
ครับ ตาทั้งขอบตาขาวๆนี่เป็น เป็นสีนั่นบ่แม่หรือขี้ตมหรือจังใด เป็นตาแต้มเพื่อนบ่
ตาแต้มตามตั้งเป็น
<laughs> แต้มข้างใต้
จ้า
บัวพันธุ์มันก็ลักอ้วน
แต้มทั้งใจ ทั้งเป็นของเพิ่น
ฮะ แต้มข้างใต้นะครับ
จ้า
อ่าตาแต้มเพื่อนทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
ทั้งสองฝั่ง
เขียนคิ้วเพื่อนเขียนไปทั้งเพื่อนเขียนทั้งใต้
เขียน
<laughs> วันนี้เขียนทั้งใต้นะครับ
จ้า
<laughs> เปลือกมะพร้าวง่ายดีครับ นี่ครับเป็นแต่ทรงลูกดี
อืม
ครับเบื้องทางทอง ทองอ่าง ครับ ดูด้านหลังครับ แม่คูณแปดสิบนะครับแปดหมื่นต่อรองได้นะครับ มีอีกวะครับ แต่ว่าโคกหางใหญ่ดี หางใหญ่ดีนะครับ อีกแม่หนึงบ่ครับ
จ้ายังแม่ค่ำมาเนี่ย
แม่ค่ำ
จ้าแม่ค่ำแม่คุ้นเลี้ยงละเด้อ
โอ้แม่ค่ำนะครับ
อ๋อเป็นไงบัด
โอ้หน้าตาสวยงามแม่ค่ำ
ถอยถอยลูก
สูงเท่าไหร่นี่แม่
นานยังสั่นแล้วซ่าหลายก็ยังสั่น
คือส่ง
สูงเท่าไรตู้ค่อยตัวนี้
หนาใหญ่แท้
สูงร้อยสามสิบเก้า
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเป็นควายเสื้อสายมั่งไหนครับ
สามสิบแปดสามสิบเก้า
สายเสือสายอุทัย
เจ้าก่อนครับ
สายอุทัยนะครับ
เดี๋ยวเย็นลูกเย็นเย็นดี
เบื้องหน้าเขาเพิ่นครับ
ตัวตัวย่างอยู่นี่ประมาณร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดนี่แหละ
หน้าเขา เชื้อสายอุทัยนะครับ อัตลักษณ์ชัดเจนครับผมตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
เออแต่ว่าตัวนั้นสามสิบสี่นึงดิ ตัวแม่น้ำเพิงน่ะ
หนาใหญ่หัวใหญ่ครับ ผมมีอ่องข้อนะครับชัดเจนนะครับ
เขาบ่ตีนี่แหละเขามาเขาก็เอาลูกขวดเขาลด
เมือง มันจะถึงลูกจะถึงเบิ่งมั้ย
นะเบื้องเหนือครับ
นั่นหัวละ
ขาเพื่อนเป็นยังไงแม่
อันมาเอาอินอีอันคาราบาวไปเนี่ย
ขามันอันที่นั่นน้องว่า
เตะกันบ่
มันสิอยู่ในคลิปอีชื่อว่าคาราบาวเด้อ
เออบ่มันของไม้มัน
ของไม่
จ้า
ตัวนั่นน่ะ
เล็บดีครับผม เล็บดี เล็บใหญ่ดีนะครับ เออบกพร้าวใหญ่ครับ หน้าตาสวยนะครับ แม่คำ
โอ้เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายพอกล้วยตัวตัวตัวที่ว่าเนี่ยเลี้ยงง่าย
เดี๋ยวดูรอบตัวครับ โอ้ใหญ่
ยอมรับเลย
ท้องอ่างใหญ่ดีครับ
ทับไว้แล้วหาหาเดือนนะคะโอ้สี่เดือนเนาะ
โอ้เบิดเมีย
แม่
ทับไว้
เขา
นี่บ่ครับ
สี่เดือน
มาเบิ่งดูเขา
แม่คำ
จ้าทับไว้สี่เดือน
มาเบิ่งเฮียนผมดู
ทับไว้แล้วสี่เดือนนะครับทับของอันไหนไปครับ
ย้อนเขาล่าเด็ดล่ะ ย้อนเขาอันคาราบาวนี่แหละ
ทับ ทับไทยบ้านนี่ล่ะ
ทับผมบ่าวไทยบ้านนะครับ
จ้ารับทับผู้ว่าไทยบ้าน
ผมบ่าวไทยบ้านนะครับ
อันยังอีกตัวนึงอยู่น้ำเอาอยู่บ่ได้อยู่เนี่ยมันบ่ขายให้เนี่ย
โอ้ผมได้โทรมาครับ ผมผมขออนุญาตตัดสายก่อนนะครับ
ไก่อยู่มันน่ะ มันบ่ยอมขายให้ยังว่า
อย่าฝ่าไฮเดอร์
เขาได้เขาได้แสนหามาเอาแม่ปันยังว่าอีกอยู่ โอ้ยแต่กูไปขายกัน
เบิ่งหางครับ ดูหาง
เออ
วันพระวันจับขา
จังหวะแต่ว่า
หางไหมครับ
โอ้แต่กูไปขายก็ได้ห้าเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนึงสูเอ้ย
เล็บดีนะครับ
ว่าแสนซื้อนี่หันตั้งเสียบ่ฮอดแสนจากตัว
ขนเพิ่นก็งามดีนะครับ ขนงามดี
ว่าว่าที่ว่าแสนไว้
น้อง
แต่ว่าก็เอามาแพงอยู่ซุ่มว่าแสนน่ะเอามาแพงอีหลีแหละเก้ากล้วย
เป็นวันจ่อมัน
ราคาว่าว่าเวลาเป็นไงครับแม่ค้ำนี่ครับ
แต่ละ
เปิดไว้สิบหนึ่งคือกัน
เปิดไว้สิบนะครับ
จ้าต่อรองได้
เปิดไว้สิบนะครับ
นี่ตัวนี่ตัวของของย่ายนี่แหละเนี่ยไล่ตัวนี้แหละเนี่ยไล่ดวงตานิดนอกนี่แหละ
ต่อรองได้เบิดมือนะครับ โอ้สวยงามครับ หน้าตาใหญ่หนาใหญ่ดีนะครับ หนาเพิ่นหมดใหญ่เลย ครับ
พ่อวาดเนี่ยพ่อวาดเนี่ยเป็นเป็นหัวหน้าเฮี้ยนซื้อๆดอก
เบิ่งละเบิ่งดาบมันเป็นดีค่อยเป็น
ผู้ขายดีก็ย้ายผู้ดอก
ครับ โอ้อย่าพาโทรมาด้วยครับ ผมขออนุญาตตัดสาย
เล่าน่ะเป็นเฒ่าแก่นะ
<laughs> สำหรับคลิปมื้อนี้นะครับ ผมเปิดราคาควายนะครับ ครอบของ แม่โฟมกับพ่อหวาดนะครับ ผมกับมีอยู่ด้วยกันหนึ่งโคมกับอีกสามตัวนะครับ
โอ้ยผมไปคุยตลกตะแลงจนพอ
อ่า โคมของ
ไปซื้อกล้วยน้ำก็เจ้าก็จะก็
กระถินของแม่กระถิน
แม่กฐินนะครับ แม่กฐินกับน้องกระแตนะครับ
ผู้ขายกล้วยให้ก็เป็นบ้าจังเลยเขาจะขายกล้วยคือของมันยังอยู่ว่าจ้า
สิบสองนะครับ แสนสองนะครับต่อรองได้นะครับ ผม แล้วก็จะเป็น
โอ้
พวกของแม่บัวผัน
แม่บัวผันนะครับ
แม่บัวผัน
อ่าแม่บัวผัน เปิดไว้สิบนะครับ ความสูงนะครับนี่ความสูงใดครับ
ร้อยสี่สิบสี่เนี่ย
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับแม่กฐินร้อยสามสิบหกนะครับ
ได้ยินเสียงกระดิ่งวะ
จ้า
อ่าแม่คุ้นครับ
อันนี้ทั้งนี้กับมีเสียงกระดิ่ง
แม่คุณ
ความ
ประมาณร้อยสามสิบห้าสามสิบหก
ร้อยสามสิบห้าสามสิบหกนะครับเปิดไว้ที่
แปดสิบจ้า
แปดสิบนะครับ
ดังทั้งพี่กระดัง
แปดสิบแล้วก็สุดท้ายนะครับ
แม่ค่ำแม่ค่ำ
สุดท้าย แม่ค่ำนะครับผมความสูงอยู่ที่
ร้อยสามสิบเจ็ดสามแปดละ
หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนะครับตัวใหญ่ดีนะครับผม
อาจจะได้แปลก
บางใหญ่ดีครับ
เปิดไว้สิบหนึ่งค่ะ
เปิดไว้หนึ่งแสนนะครับต่อรองได้
ๆต่ออยู่แล้วแต่ต่อกัน
ครับผมกับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายของคลิปนะครับ
มันเอาไปก็
นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับผม เพราะว่าที่อยู่ในประเทศไทยและก็อยู่ต่างประเทศนะครับผม อ่า ผมเบื้องคลิปของผมนะครับก็เห็นนะครับอ่า
เขาก็อาจ
ก็หลายคนนะครับที่บ่ทันได้กดติดตามนะครับผมก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมเพื่อที่
ส่งเขามีอยู่
จะได้หาท้ายคลิปนะครับผม เปิดราคาควายแบบนี้นะครับผม
บ้านผมเนี่ยรถส่ง
ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
หาส่งกล้วยให้หมู่อยู่นี่แหละ